ท่านผู้ชมครับมาในช่วงนี้เราจะเดินทางไปรอบทิศทั่วประเทศไทยครับเพื่อพูดคุยกับบุคคลในวงการกีฬาครับทั้งนักกีฬาผู้บริหารกีฬาและผู้ให้การสนับสนุนกีฬาครับในช่วงของ Professional Navigator ครับ ตาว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 
นำเสนอโดย ปตท พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เที่ยวไทยครึกครื้นเศรษฐกิจไทยคึกคัก
ท่านผู้ชมครับถ้าพูดถึงวงการกีฬานะครับนักกีฬาของเรานั้นเดินทางไปแข่งขันเนี่ย ทั่วโลกจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเอเชียหรือว่าในระดับต่างๆไม่ว่าจะเป็นระดับเอเชียนเกมซีเกมโอลิมปิกเกมนะครับ ทุกวันนี้ประเด็นของนักกีฬาไทยนั่นก็คือในเรื่องของการประสบปัญหาต่างๆในต่างประเทศแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยนักกีฬาไทยก็ต้องต่อสู้กับทั้งในและนอกสนามมีบุคคลท่านหนึ่งครับที่สำคัญมากแล้วก็จะช่วยเหลือนักกีฬาอยู่ตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นทัวร์นาเมนต์ใดถ้าพูดถึงชื่อนี้ทุกท่านย่อมรู้จักดีครับในชื่อของบิ๊กต้อมคุณธนาชัยประสิทธิ์ครับ
ครับสวัสดีครับคุณบีครับ
ครับ ครับผมคุณธนาครับอยากให้พูดถึง ในปีที่ผ่านมาครับมีสถิติ
ปีที่แล้วมีสามเกมใหญ่ๆนะครับที่ผมเป็นหัวหน้านักกีฬาก็คือในช่วงเดือนสิงหาเนี่ยจะมี
ครับผม
Youth Youth Olympic Game นะครับที่ประเทศสิงคโปร์เป็นเจ้าภาพนะครับซึ่งก็มีหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าประเทศเข้าไปร่วมการแข่งขันนะครับแล้วก็แมตช์ต่อมาก็จะเป็นเอเชียนเกมที่กวางโจวในปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับแล้วพอในเดือนธันวาคมก็จะมีบีชเอเชียนเกมที่ประเทศโอมานนะครับก็จะเป็นแบ่งออกเป็นสามเกมใหญ่ๆนะครับทีนี้เมื่อกี้คุณบีพูดถึงอุปสรรคและก็ปัญหาต่างๆที่นักกีฬาไทยได้ประสบในการแข่งขันนะครับก็ส่วนใหญ่เนี่ย
ครับผม ครับ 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 ใช่ครับ
เรื่องภาษาเป็นหลักอันหนึ่งเพราะว่าเด็กไทยเนี่ยจะค่อนข้างมีปัญหาเรื่องการสื่อสารและการไม่ค่อยกล้าพูดภาษา
อืม ครับ
กับชาวต่างชาตินะครับก็ต้อง
ครับผม
อย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่ง Youth Olympic เนี่ย
อืม
จะเป็นเยาวชนรุ่นเด็กหน่อยนะครับแล้วก็การไปแข่งครั้งนี้เนี่ยทาง
ครับ
ไอ โอ ซี เนี่ยต้องการให้มีการนอกจากแข่งขันแล้วเนี่ยต้องมีกิจกรรมร่วมกันกับ
ครับ อืม
ทุกๆชาติแล้วก็มีการอยู่ร่วมกันมีการให้การศึกษาการศึกษาวัฒนธรรมต่างๆเนี่ยก็ตลอดเวลาที่นักกีฬาเดินทางไปแข่งขันนี่คือไม่ใช่จะแข่งแล้วเสร็จแล้วกลับนะจะต้องมีการทำกิจกรรมด้วยกันกับชาติอื่นๆตรงนี้เรื่องภาษานี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญอันหนึ่งนะครับซึ่งก่อนจะไปเนี่ยเราก็พยายามแจ้งให้ทางสมาคมนะครับก็หลายๆสมาคมก็มีการเตรียมตัวโดยติวเรื่องภาษาให้กับนักกีฬานอกจากฝึกซ้อมเสร็จแล้วเนี่ยก็มีครูภาษาอังกฤษมาสอนนักกีฬาให้
ครับ อืม ครับ ครับ เป็น คอร์สพิเศษขึ้นมา
ครับแต่ในครั้งนี้เราก็ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรเพราะว่าเด็กเราเนี่ย
ครับ
ก็ไปร่วมกิจกรรมมากกว่าในครั้งที่ผ่านมา
อืม ครับ
ซึ่งผ่านมาเนี่ย Youth Asian Games เนี่ยเด็กเราจะไปร่วม กิจกรรมกับแต่ละชาติเนี่ยน้อยมากเพราะว่ามีปัญหาเรื่องภาษาแต่ในครั้งนี้เราก็ได้เตรียมตัวไปดีนะครับแล้วก็เราก็ไปเช็คดูเนี่ยก็ทุกๆกิจกรรมเนี่ยก็จะมีนักกีฬาไทยเนี่ย
ครับ อ๋อ ครับผม
ก่อนแข่งหรือว่าหลังแข่งเสร็จแล้วเนี่ยก็ไปร่วมกิจกรรมกับ เพื่อนๆนานาชาติก็ทำให้เราได้ภาษาได้การศึกษาวัฒนธรรมตรงนี้เพิ่มเติมมาจากการแข่งขันนอกเหนือจากการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้แล้วครับนอกจากเรื่องภาษาแล้วเนี่ยก็ยังมีเรื่องอาหารการกินนะครับ
ครับ ครับ อืม
ซึ่งนักกีฬาไทยเนี่ยพอไปรับทานอาหารที่ไม่ไม่ชินเป็นอาหารอินเตอร์หรืออาหารพื้นเมืองได้สักสองสามวันก็จะเริ่มมีปัญหาในการรับประทานอาหาร
ครับ อ่า ครับ แล้ว ตอนนี้เนี่ยมองในในส่วนของซีเกมครั้งนี้ฮะซีเกมครั้งนี้เนี่ยมันจะไปเหมือนกับเมื่อตอนที่ฟิลิปปินส์แล้วก็จะไปเหมือนกับตอนถ้าย้อนกลับไปก็คือเวียดนามที่จัดสองเมืองสามเมืองอย่างเงี้ยครับ
ครับ เวียดนามครับ ใช่ครับ
ทีนี้เนี่ยในในฐานะหัวหน้านักกีฬาไทยเนี่ยวางแผนงานยังไงเพราะว่าคือ จะต้องเดินทางแบบนี้อีกแล้ว
ครับ
ครับ
ก็ในครั้งนี้เราก็คงใช้ประสบการณ์จากที่ฟิลิปปินส์ก็ดีหรือจากเวียดนามมาเป็น หลักนะครับแล้วก็จำนวนนักกีฬาในซีเกมเนี่ยยอดเราก็รวมทั้งนักกีฬาทั้งเจ้าหน้าที่เกือบเกือบพันคนทีเดียวนะครับก็เป็นกองทัพที่ใหญ่แล้วเราคงต้องแยกเจ้าหน้าที่ออกเป็นตามเมืองก็คือสมมติจัดสาม
ครับ อืม
สามแห่งเนี่ยเราก็ต้องแยกเจ้าหน้าที่ออกเป็นสามทีมทีมแพทย์ก็ต้องสามทีมเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับนักกีฬาไทยนะครับซึ่งในเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ต้องทำให้เราต้องใช้คนมากขึ้น
ครับ อืม ครับ ครับ
ใช้ทีมแพทย์มากขึ้นเนื่องจากว่าไม่ได้อยู่รวมกันนะครับแล้วการที่พักเนี่ยในซีเกมเนี่ยก็จะไม่มีหมู่บ้านนักกีฬานักกีฬาก็จะแยกแต่ละชนิดกีฬาก็จะแยกไปอยู่ตามโรงแรม
ครับ
ของแต่ละชนิดกีฬาอีกก็ทำให้การดูแลเนี่ยค่อนข้างที่จะ
อ๋อ
มีปัญหาพอสมควรเนื่องจากว่าการติดต่อประสานงานเนี่ยจะต้องใช้บุคคลเป็นจำนวนมากในการที่จะดูแลนักกีฬาทีมไทยครับก็คงจะต้องวางแผนแล้วก็
ครับ
จัดเจ้าที่ที่ ชำนาญแล้วก็ที่เหมาะสมกับ กับหน้าที่ไปอยู่ตรงนั้นเพื่อจะดูแลนักกีฬาครับ
ครับผมแล้วถ้าพูดถึงในความคาดหมายแล้วล่ะครับในฐานะหัวหน้าคณะนักกีฬาไทยซึ่ง ในสองสมัยหลังสุดเนี่ยนะครับเรา เป็นแชมป์มาตลอดโดยเฉพาะวันล่าสุดที่ลาวเนี่ยยังจำแม่นว่าวันนั้นเราได้เหรียญทองจากตะกร้อก่อนคุณธนานะครับประกาศเลยนะว่าเราเป็นเจ้าเหรียญทองเราทำได้แน่แล้วทำได้ในครั้งนี้ครับที่ต้องไปเจออินโดนีเซียซึ่งเขาเหมือนเขากระหายมากที่จะกลับมา
ครับ ครับคือครั้งนี้ก็น่าจะเป็นศึกที่หนักเพราะอินโดนีเซียเนี่ยเขาพยายามที่จะเป็นเจ้าเหรียญทองอยู่แล้วนะครับเป็นคู่แข่งกับเราโดยในในอยู่แล้ว
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยเขาเป็นเจ้าภาพแล้วเขาก็จะได้เปรียบตรงที่การเลือกชนิดกีฬาเนี่ย
ครับ
คือณขณะนี้เนี่ยเท่าที่ทราบเนี่ยยังยังไม่ไม่สรุป final ว่าจะมีกีฬาอะไร
ครับ
ที่แล้วก็กีฬานั้นจะเป็นกีฬาในในที่มีการแข่งขันในเอเชียนเกมหรือในโอลิมปิกหรือเปล่า
อืม ครับ
ถ้าเกิดว่าทางอินโดนีเซียบรรจุกีฬาประเภทพื้นบ้านที่เขาชำนาญเข้ามาเยอะๆเนี่ยอันนี้เราก็จะเสียเปรียบเขาทันที
ครับ นี่ ครับ
ซึ่งตรงนี้เราอาจจะต้องนับแยกเหรียญว่ากีฬาที่เป็นสากลกับกีฬาพื้นบ้านที่ไม่อยู่ในเอเชียนเกมในโอลิมปิกตรงนี้เราคงต้องเอามาแยกดูตรงนั้นว่าเราคงต้องเป็นเจ้าในด้านกีฬาประเภทที่อยู่ในสากล
สากลครับ ครับ นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณครับท่านหัวหน้าคณะนักกีฬาไทยครับคุณบิ๊กต้อมนะครับธนาชัยประสิทธิ์ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับครับ
ฮิตไม่ฮิตฮิตหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ครับแต่ที่แน่ๆนะครับถ้าชื่นชอบเราหรือว่าอยากให้เราปรับปรุงอะไรครับยกเว้นเปลี่ยนพิธีกรแล้วก็เปลี่ยนผู้ดำเนินรายการ <laughs> อย่างเดียวกันเนี่ยนะครับก็ส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาครับที่หมายเลข สี่แปดสี่เก้าหนึ่งห้าหก ครับ สี่แปดสี่เก้าหนึ่งห้าหก เราพร้อมรับทุกคำวิจารณ์ของท่านนะครับแล้วอย่าลืมนะครับเราทำแคมเปญพิเศษอย่างที่เราเห็นนะครับว่า ทุกครั้งเนี่ยเราจะมีพวกละครละครต่างๆให้พักผ่อนหย่อนใจนะครับเป็นรายการกีฬาเดียวที่เป็นแบบนี้นะครับสำหรับ Professional Focus ท่านผู้ชมที่มีความรักไม่ว่าคุณจะรักกับผู้หญิงรักกับผู้ชายรักกับเพศที่สามแล้วก็รักกับครอบครัวนะครับส่งภาพถ่ายแห่งความทรงจำภาพถ่ายที่คุณคิดว่าคุณมีความรักให้กับเขาไม่ว่าจะเป็นใครครับส่งเข้ามาครับที่ profocus at hotmail dot com นะครับตามข้างล่างนี้เลยนะครับ profocus at hotmail dot com เราจะรวบรวมภาพแห่งความรักของท่านฉลองวันวาเลนไทน์ครับเราเรียกว่าเราเรียกลูกค้าตั้งแต่ตอนนี้กันเลยนะครับเพราะว่าต้องใช้เวลาตัดต่อนานแน่นอนนะครับก็ส่งเข้ามาเพื่อร่วมสนุกกันงานนี้ไม่อ่ำครับ แล้วที่สำคัญนะครับรายการของเรานั้นต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนครับนั่นก็คือบริษัทปตท.จำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืนเพื่อไทยและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับเที่ยวไทยคลึกครื้นเศรษฐกิจไทยคึกคักนะครับแล้วอย่าลืมติดตามชมรายการย้อนหลังของเราครับรวมถึงข่าวสารได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท สปอร์ตวิลเลจ ดอท ที วี และก่อนจะจากกันไปในวันนี้ครับบุคคลในวงการกีฬาจะมาร่วมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระมหากษัตริย์นักกีฬาครับวันนี้ผมบีแหลมสิงห์สยามพงษ์ผลมากและทีมงาน เอส เอ็น Quality ทุกคนลาไปก่อน ฮิตเหรอสวัสดีครับ
ยังรู้ เปิดไม่เป็นแล้วดันหมดอายุ จะไปสว่าง
พระบาทสมเด็จพระเจ้าหัว ท่านพระองค์ท่านทรงเป็นยอด นักกีฬากษัตริย์นักกีฬาที่เราเรียกท่านไว้ตลอด เพราะว่าท่านได้ทรงเรือใบ ชนะเลิศได้เหรียญทองเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบ ที่ประเทศไทยแข่งขัน และท่านได้สร้างเรือด้วยพระองค์เอง เข้าแข่งขัน เพราะฉะนั้นในด้านกีฬาจะเป็นแบดมินตันท่านก็เล่น พวกผมในฐานะที่อยู่ในวงการกีฬาประเทศก็ ยกย่องสรรเสริญแล้ว ขอให้บารมีแห่งพระบาทเจ้าหัวนั้น ที่ท่านได้ทรงทำอะไรไว้ให้ประเทศชาตินั้นขอให้ประเทศผ่านพ้น การแข่งขันกีฬาทุกอย่างโดยอย่างราบรื่น ด้วยความระลึกในพระบารมีแห่งพระองค์ท่าน และทรงเห็นว่าพระองค์ท่านเป็นบุคคลที่ ต้องยกย่องสรรเสริญ เป็นกษัตริย์ของประเทศไทยที่ทรงปฏิบัติงานอย่างมากมายมหาศาลรวมทั้งเป็นยอดแห่งกษัตริย์นักกีฬาของประเทศไทยด้วย